เกมมันเยอะมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าใสกับคุณตาทองดีนะคะ ช่องอ่าน้องฟ้าใสวันนี้พาน้องเจมส์นะคะ นี่สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะพาน้องเจมส์แล้วก็น้องสาวนะคะ มาให้อาหารปลาที่อ่าวัดยานนะคะอืมดูปลาเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งปลาดุกปลาตะเพียนปลาบึก อืมเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้มีความสุขมากเลยนะได้ทำบุญเนาะนะคะน้องเจมส์อู้แป๊บเดียวเนาะนะคะ
ตัวใหญ่
นี่เกือบหมดแล้วนี่ แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียว มีมีอะไรบ้าง อันนี้อาหารเม็ดใช่ไหมแล้วก็ขนมปังด้วยนะคะขนมปังด้วย
อุ้ยพี่เจมมันเข้าพอดีเลยเข้าปากกัน
โอ้โอ้หนุกหนานหนุกหนาน โอ้เยอะแยะเลยค่ะปลาวันนี้อ่าอร่อยกันอิ่มเลยแหละวันนี้เนาะนะคะ อิ่มเลยอู้น้องเจมส์นะพุ่งแรงเดียวเลย
โอ้
<laughs> โอ้ยแยะกระเด็นสปาก <laughs> อืมเปื้อนเลยนะเออ น้องเจมส์เป็นไง โอ้โอ้กินไหม
กินไหม
<laughs> น้องเจมส์ว่ากินไหมไหนเยอะเหรอน้องเจมส์โอ้นะนะคะ คนก็มาทำบุญเยอะนะคะ ที่นี่นะคะมาปล่อยปลาด้วยมาให้อาหารปลานะคะ อ่าก็มีความสุขกันเนาะนะคะ วันนี้มีความสุขจริง ๆ เลยนะคะ มาให้อาหารปลา อ่า ให้น้องปลาได้กินอิ่มนะโอ้เยอะแยะเลยค่ะ นกก็เยอะนะคะ นกก็เยอะนะคะ นกไม่เห็นมาทางนี้เลยลูก อืม เนี่ย คนมาทำบุญเยอะนะคะ วันนี้นะคะ คนมาให้อาหารปลาอาหารนกนะคะ มาปล่อยปลาด้วยนะคะ ปลาก็เยอะ โอ้โหโอ้โหอ่ะเยอะมากเลยนะคะ ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ อืม โอ้ สุขกายสบายใจนะคะ
มันในปลาทำอ่ะ
อืม
ดูเหมือนกับน้ำมันไม่ลึกเลย
น้ำมันดูเหมือนไม่ลึกลูกใช่ไหมเอ่ย โอ้นะคะ ก็วันนี้ก็มาสะสมบุญเนาะนะคะ บุญกุศลที่ทำวันนี้ก็ขอส่งผลให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหนก็ขอให้เจอแต่ความโชคดีนะคะ ขอให้ท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ ขอบคุณที่อ่าช่วยเหลือนะคะ ครอบครัวน้องฟ้าใสวันนี้แม่ควานก็พามาทำบุญอ่ามาให้อาหารปลานะคะอ่าเดี๋ยวรอบหน้าเนาะนะคะ เรามาใหม่เนาะนะคะ วันนี้ก็ขออ่าลงคลิปนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณกันทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้พี่เจมตัวใหญ่มาก